โกหกเมียถ้าตายไป จะตกนรก แต่ถ้าพูดความจริงคุณจะตายทันทีนะครับ
เริ่มแล้วนะหนึ่ง เจอกันอีกเช่นเคยครับผมบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครกับแอดมินท็อปเหมือนเดิมครับมีรถสวยๆนำมาเสนอครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากได้รถงามๆครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อคันหนึ่งนี่งามแห้งขนาดกันยังว่านี่ละนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Toyota Hilux Revo นะฮะหนึ่งจุด ไม่ใช่หนึ่งจุด สองจุดสี่ อี อ่า สองจุดสี่ อี ครับปีสองพันสิบแปดเกียร์ธรรมดาขับนุ่มนวลสวยงามมีทั้งโหมดสปอร์ตโหมดเขาเรียกว่าโหมด eco โหมดประหยัดน้ำมันด้วยเดี๋ยววันนี้จะพามาชมคันนี้ครับวันนี้ตามผมมาเลยแล้วก็คันนี้ครับผมพามาดูที่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวจะพูดแบบภาษาบ้านเราดีกว่านะฮะด้านหน้าดูสวยงามเป็นสีดำตัดกับสีเทาครับแล้วจะเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้าดูสวยงามลงตัวฮะใหม่ๆเลยสภาพเดิมๆจากโรงงานไม่มีงัดแงะไม่มีเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะฮะบริษัทเราคัดรถเกรดพิเศษ อยากให้ดูสวยงามแล้วยังมีไฟตัดหมอกครับเป็นสีดำครับถ้าพูดภาษากลางจะเป็นสีดำเมทัลลิกอ่านะฮะดูสวยงามหน่อยดูสวยงามมากนะฮะตรงนี้แล้วก็ชุดแต่งอะไรต่างๆเนี่ย ลงตัวพร้อมทั้งไฟหน้าตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Hilux Revo นะฮะซึ่งเราดูด้านข้างแล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ดูแล้วแบบดูสวยงามดูความเป็นสปอร์ตดูความเท่มากขึ้นนะครับ ด้านข้างก็จะมีล้อแม็ก เดิมๆจากโรงงานเลยครับวันนี้ขอบสิบหกนิ้วมาให้ยางก็เป็นยางใหม่ๆจากโรงงานนะฮะแล้วก็ยังมีด้านข้างสัญลักษณ์ของ Hilux Revo แล้วก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะตัวตรงนี้ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ welcome อ่าดูสวยงามด้วยนะฮะพร้อมทั้ง ตัวถังอะไรต่างๆมีคิ้วนะฮะตรงนี้กันลมสาดตรงนี้ด้วยนะฮะแล้วจะเป็นพวกฟิล์มติดหกสิบ สี่สิบนะฮะพอดีไม่มืดเกินไป แล้วก็ส่วนด้านข้างนะฮะตรงนี้จะเป็นมือเปิดประตูแบบโครเมียมนะฮะดูสวยงามลงตัวแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรีโวดูสวยงามมากนะฮะมีที่เหยียบครับใครตัวเตี้ยๆเหยียบได้เลยให้มือทับสูงนะฮะอ่า ขยับมาหน่อยฮะได้ดูลวดลายก่อนดูลวดลายก่อนว่าสวยขนาดนี้คุณอย่าพลาดแล้วกันบอกราคาเลย ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทปีสองพันสิบแปด เอ็ม ที แล้วก็ตรงนี้มาดูด้านหลังนะฮะมาดูด้านหลังนะครับตอนนี้ถ้ามองคนถ่ายแล้วเหมือนกำลังหากบนะฮะอันนั้นคนละเรื่อง <laughs> เอาดูด้านหลังนะฮะตรงนี้จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามให้ครับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ใหญ่มากมือเปิดโอ้โหเปิดประตู แน่นเกี้ยนะฮะปิดง่ายๆเลยนะฮะ อ่าดูสวยงามลงตัวมากสัญลักษณ์ตัว E ครับแล้วก็จะเป็นที่เหยียบตรงนี้กันชนด้านหลังก็ทำมาสวยครับจะเป็นแบบโครเมียมแต่กับสีดำนะฮะแล้วก็จะเป็น ลวดลายต่างๆเป็นเรียกว่าพลาสติกขึ้นรูปดูได้สวยงามครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูภายนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวตามผมมาดูภายในฮะเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องรถก่อน แล้วก็ตอนนี้ครับเราอยู่ภายในกันแล้วนะฮะเรียกว่า โอ อาร์ หรูหรามากๆครับใครที่ได้ Toyota Hilux Revo ผมบอกไว้ก่อนเลยพวงมาลัย multifunction ฮะตรงนี้ multifunction มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดสองใบนะฮะหน้าปัดก็จะเป็นแบบสี แอล อี ดี ดูสวยงามลงตัวเป็นแบบสามมิตินะฮะถ้าพูดภาษาบาทเล่าโดยพ่อแม่พี่น้องเด้อนะฮะตรงนี้ครับจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปดูสวยงามครับดูสวยงามลงตัวเครื่องเล่น ซี ดี วี ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธได้ iOS Android ก็รองรับใส่อีก นะฮะเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะฮะคันนี้แล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะเป็นแอร์นะฮะเป็นแบบ manual ปรับได้ถึงห้าทิศทางทิศทางมีที่ชาร์จเร็ว มีที่ชาร์จเร็วนะฮะหัวเกียร์จะเป็นหุ้มหนังแล้วก็จะเคลือบใส่กับตัวตรงนี้นะฮะสีเทาตรงนี้เขาเรียกว่าสีโครเมียมจีนะฮะเป็นหนังแท้ด้วยนะฮะตรงนี้มีโหมด Eco Power ภายในโล่งกว้างนะฮะดูสวยงามลงตัวใครที่อยากเป็นเจ้าของวันนี้ครับขอฝากไว้ด้วย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี Prerunner ปี สองพันสิบแปด เอ็ม ที ครับแล้วก็ตอนนี้มาดูด้านหน้ากันเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างฮะรถสวยๆวันนี้นะครับแล้วก็จะมีแค่คันเดียวที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาที่ถูกที่สุดครับใครที่อยากได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับมาที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเด้อนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้ารถสวยๆจะเป็นคันไหนนั้นอย่าลืมกดติดตามเราด้วยที่ประเสริฐผลรถสวยนะฮะพร้อมทั้ง Facebook รถมือสองประเสริฐผลสกลนครครับวันนี้แอดมินทอปไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ